ใส่เบอร์โทรไปด้วยก็ได้นะครับ
อ่าครับ พี่ช่วยเล่าเหตุการณ์ครับรถหายตั้งแต่วันไหนพี่ช่วงมากี่โมง
อ่า วันที่หนึ่งช่วงประมาณตีสองครับผม
อืม
อ่า หลัง
พฤติกรรมเขามาไงคนเข้ามาเอาพี่
เขาจะมาดุ้มๆดองๆก่อน แล้วก็มาจับคอคอรถนะครับ
อืม
มาจับคอคอรถแล้วโยกโยกก่อน
ครับ
มันจะมีคันขาว แล้วก็มีคันสีดำอีกคันหนึ่ง แล้วก็คันขาวที่ผมจอดไว้ตรงตรงเนี้ย
อืม ครับ
อ่า ทีนี้เขามาจับดู แล้วอีกสักพักเขาก็ คร่อมรถแล้วก็เข็นออกไปเลยครับผม
อืมแล้วเลยเขาเข็นไปคือสตาร์ทไม่ได้ใช่ไหมเข็นไป
ใช่ครับ มันไม่มีกุญแจ เพราะผมก็ไม่ได้ล็อกล็อกคอไว้
อ๋อวันนั้นคือเราไม่ได้ล็อกคอ
ใช่ครับ ทุกวันก็ล็อกล็อกคอ แต่วันที่จะหายไม่ได้ล็อกคอ
ครับแล้วก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้แถวบริเวณแถวนี้ขโมยบ่อยไหม
ไม่มีนะนะครับ
อืม
ผมก็มาอยู่นี่ก็นานนานแล้วครับผม
ครับพี่อย่างนี้เราอยากจะฝากให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนี้เข้าเข้ามาช่วยยังไงบ้างพี่
ก็อยากฝากครับผม เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นโดนเหมือนกับผมครับผม
อืม
อ่า สังคมจะได้อยู่ด้วยความปลอดภัยครับผม
อืมเบื้องต้นนี้เราไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ สน.อ่า หนองปรือครับผม
อืมครับ นี้เรารู้สึกยังไงบ้างพอโดนรถหายไปทั้งคันนี้
ก็รู้สึกเสียใจครับ คือประเทศไทยยังมีแบบนี้อีกอยู่เลยครับ
อืม
อ่า อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ก็รับผิดชอบแล้วก็ดูแลด้วยครับผม
อืม